สบายดีครับพี่น้องท่านผู้ชม ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ตลาดนัดโคบือชมพู่บุตรหรือตลาดหนองแก อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ วันนี้เป็นวัน เสาร์ที่ 13 เดือนมกราคม 2567 ครับวันนี้เป็นวันเด็กแห่งชาติมาตาเสา ที่เฝ้ากลับไปวันเด็ก <laughs> บ่มาคือหอดได้หอยได้ห่างเพิ่น เอาเขาโซนควายแล้วครับเดี๋ยวสินำเรียนราคาควายพี่น้องเบิ่งว่าเป็นจังได ในเสาร์นี้
เขาขายแล้วบักไงน่ะ ไงมาตัดก้อนไหม
เอาเขาเสียหมูนี่ก้อนนี่เอาเท่าไดเสีย
40,000เนี่ย
แม่ลูกวะ
แม่นแม่ลูก
ลูกแม่ให้ลูกผู้ 40,000 บาท
บ่หมดดิ
โดยกันหน่อย
เออบ่เอาหมดมันให้หมดก็เอาหมด
สู ง130 บวกอยู่ 40,000 บาทต่อรองได้
ต่อได้ โอ้ยหลายอยู่ดิ โอ้ยหลายอยู่ดิ
ควายเผือก ลูกกับลูกเผือก
ไปหมุนอย่างมาดับ ซอยเสีย
มันก็ดุดไปนะกล้วยหน่อยกัน เอาไผมักน้ำเสียหมู
เดือนนึงหนูในเดือนนึง
ลูกเดือนเดียว
ขายแม่ติดถือกันน่ะ
ต่อรองหน่อยๆให้ได้หลาย
ได้หลายเติบ
เอาต่อได้เอาปรึกษาแล้วโทรหาเบอร์โทรนี้
082
082
848
848
0138
0138
ห้อยหมู
เสียหมูละเอียด
แม่
มันบาน ตอนนี้คือคักแล้วครับรถเขาขลาย มันนี่ เบิ้งบรรยากาศ หลายอยู่ โอ้โทษครับ โอ้อ่างลางไงนี่ เอาเจ้าบาละอ่างนี่
125,000ครับ
ผสมจักเดือนแล้ว
2 เดือนกว่าครับ
สูงร้อยเท่าไรอ่ะ
144ครับ
120,000
ครับ
โอ้อ่างดีครับ โอ้ หลังเปเลยเสียดเลย โอ้แข้งขาก็ดีอยู่ครับ ต่อรองได้นะครับ
ครับต่อรองได้
รับส่งวะ
ส่งได้ครับได้ราคากัน
ได้ราคา เอาไผหมักน้ำนี่ครับประกันท้องไปนี่
ประกันท้องครับตรวจท้องยังเอา
โอ้เอาฝากเบอร์โทรเนี่ย
096ครับ
096
293
ยังก่อน
293
293
8145
8145จากไสครับ
คนท้องละเอียด
เอามันหมานครับมันหมานเอาไผหมักน้ำขาอ้างไง เขาพ่อเล็กไปใส่แล้วมาหันอยู่นี่ แล้วลงไปพุ่นแล้ว เนี่ยลูก
ว่าไฟเสียตัวนึง
สวัสดีพ่อแม่ลูกวันคือกันไหน
ว่าแม่ท้องแม่มาแม่เปียว
แม่เปรี้ยว ได้จักเดือนแล้วท้อง
ท้องเลยวันที่24ครบ2 เดือน
เปิดไว้เท่าใดพอ
เปิดไว้22
22 22
ครับผม
ประกันท้องไปนี่ บ่ทันได้ตรวจบ่
บ่ตรวจมันเรียนกลัววันที่24ครบ2 เดือน
สูง120บวกสูสี2เท่า 22,000ต่อรองได้อีก
ครับผม
ฝากเบอร์บ่พอ
ฝาก
เอ้า
096
บ้า
134
ครับ
6295
ครับผมมันหมานครับ
ครับผม
ใช่ครับเอามาตัวไหนสวัสดีครับ
นี่นะครับครับ เพื่อนหน่อยครับมึง
กล้วยน้อยบ่
ครับเพื่อนหน่อย
แม่นหมดตัวน้อยๆนี่จักบาทละนี่
คู่นี้ผมว่า35ครับคุณ
35,000แม่หมดติ
ครับแม่ก็
คันแยกดิ คือบ่แยก
17,500ครับ
17,500เรียกเอามันมาสองตัว ตัวนี้แม่นบ่
ตัวนี้45,000ครับเป็นลูกยกมงคล
45,000
ปีนึง
ครับ หน้างามอยู่ 45,000
ครับ ยกมงคล
เดี๋ยวจักเดือนแล้วนี่
ปีหนึ่งครับเพื่อปี
สูง120บวก หมู่นี่ดิอ่ะ
คู่นี่32เลยคู่นี้ 32,000
32,000
ต่อรองได้กันได้ก็
ต่อรองได้มาจากไสอ่ะ
ก็อยู่มันก็ขอนแก่นครับ
มาจากขอนแก่น มาแต่มือว่านนี่คือมามือขึ้น
มันซื้อไปเรื่อยๆขายไปเรื่อยครับซื้อไปเรื่อยยับมาเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆ เอาไผหมักน้ำไผหมักหมู่น้อยๆนี่ฝากเบอร์โทรอ่ะ
ครับ062
062
157
157
5850
5850เอามันหมันนะครับเด้อเอาไผหมักครับรุ่นมินิ
อันป้าเนี่ยมันเกี่ยงคือกระดอกกระแดดเนี่ยมึงคืออันเอิ้นมนไปกินข้าววัดบ้านบัดกูมึงก็บ่เอิ้น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ๋อนี่ครับ
ได้ขายจะขึ้นได้ถือบักกันเหรอ
บ่ท่านได้ขายจะสิขายอยู่
ใครผ่านพอเสียงตัวใด
นี่ครับกล้วยงามนี่ครับ
แม่ลูกว่าให้มันเดียว
ครับครับคุณแม่ลูกผมสามก็มี
นี่เท่าไหร่เนี่ยตัวเนี่ย เมื่อพอเสียงตัวเดียวเท่าไหร่เนี่ย
ฮะ อันตัวนี้ไอ้ 45,000ครับ
45,000
ครับ
ผสมไป
ว่าตัวนี้ผสมมาหันครับนี่ผสมตัวนั้น
ยังตัวเดียวเดี๋ยวพอยังแตะเจ้า 45,000ประกันท้องไปนี่
ฮะ
มาได้สักเดือนแล้ว
ไอ้นี่นะเสื่องบางหันนะนี่นะลูกเขาเสื่องนั่นนะตัวนั้นนะนะนะ
เสื่องเดือนเนี่ย โอ้
เสื่องบางหันเด้เนี่ย
เสื่องมือเนี่ย
เออจำมับเนี่ย
โอ้ยหักก็หวานเสื่องหวาน
เออ
45,000เสื่องบางหันให้เห็นแบบว่า
เออ
ต่อรองหน่อยนะพอเสียง
เออ
ตัวไหนอีกวันนี่
อันนั้นสามตัวนั่น
ไข
แม่ลูกครับลูกแม่งามๆนี่ครับนี่ครับ
เนี่ย นี่
59ครับนี่
สามตัวเนี่ย
สามตัวนี่ครับ นั่นงาม
ตัวนั้นตัวเถิกกันบ่
ตัวแม่เหมือนกับแม่เหมือนตัวนี้กับแม่แม่กับแม่แม่แม่เหมือนแล้วครับ59ครับ
ตัวเมียมด ห้ายังก่อน 59
บ่ห้องหลายเด้พี่น้อง
ว้ายสามตัวเลย 59,000สูง130บวกก็ได้แม่มัน
แม่น โอ้
คุยลุยเลย
บ่แม่นอันพอเป็นผู้ขายเองนะ
59,000ครับ สามตัว เอาฝากเบอร์โทรพอเสง ฝากเบอร์
086
086
053
053
7817
7817พ่อเสงมหาสารคามมันครับ
ครับครับครับ
ท่านเลขาถ้าคือได้นับเงินใบๆแล้ว
ขายกับบ่ถือราคาพ่อเจ้าเป็นไอ้เขากินไปทั้งศอกทั้งเหงือกเจ้าว่าขายหยัง
ไม่ยัง ใครพอจะเสียงอ่ะ เอาว่ากันเออเลขา
ให้เขาไป เอา หารุ่นมันมาบนมาเอาเหมือนละยอยอยอช่วยเขาก็เป็นใบยากกว่ามือนี่
โอ้ห้วยหนาแน่นครับวันนี้ ย่างยากแล้วบ้านนี้
ตาผู้อื่นบ่กล้าซื้อเหล็กมาตอกหรอก
ย่างยากแล้วบ้านนี้มื้อนี้ ห้วยไหล สวัสดีอาศัก เอามาจากโตมื้อนี้
ที่หาตัวครับ
นี่แม่ขบูนี่
ตัวผู้ครับ
จักบาท
13,000
13,000โอ้ยหน้าตาดีอยู่ดิล่ะ
แม่ลูก
แม่ลูกก็เท่าไรแม่ลูก
แม่ลูก36,000ค่ะ
36,000ลูกกับลูกแม่ให้ลูกกันเนี่ยผู้อา สูง130บวกแล้วแม่มัน ตัวนี้เดอา
ตัวนี้13,500จ้ะ
ผู้ขึ้นแม่
ตัวเมีย
13,500ตัวนี้13,000มักตัวไหนเรียกเอาบัดนี้
ตัวเมียจ้ะอันนั้น
แม่ลูกเท่าไดกะ
แม่ลูก36,000จ้ะ
36,000ต่อรองได้ทุกโต
ได้ทุกตัวค่ะ
เอ้าฝากเบอร์
093
ว่า
668 9113จ้ะ
9113
หอยสักว่าปี
ห้อยสักวาปี รอน้ำ <laughs> ไปด่าเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆ
<laughs> เออทึกนี่เวียดว่าถ้าเอาว่าในเวียดนาม สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
ผู้เขาเมียน
ผู้ค่ะ
เวียดให้จักบาทแล้ว
ท่านไหนให้
เขาว่า
นัดบางหันคือสวนสารอยู่นัดนี้ <laughs> ไม่มีคนถาม
ว่าแต่เห็นเวียดนั่นแล้วมัน ตัวละเท่าไหร่ล่ะนี่
ได้ละ19ค่ะ
ควายผู้ควายผู้ ไล่ละ19ต่อรองได้นอน
จ้าต่อรองได้ค่ะ
เอาไผมักน้ำฝากเบอร์
จ้า085
085
963
963
0168
0ยังก่อน
0168
0168ของรักฟาร์มละเอียดมันหมาได้ลูกเด้อ
ขอบคุณค่ะ
37พร้อมส่ง พี่น้องเพื่อจะเอาไปส่งกินไหน <laughs> มาจะมาหน่อยควายแคระ ว่าเป็นควายหุ้นเนี่ยควายแคระพี่น้องไปแม่หน่อยเอ้ามาอีกแล้วควายแคระ37
อันนี้ก็แค่อีกเยอะ จักบาทอ่าน
19,000ครับ
19,000โอ้ เอาอยู่ดีๆลูก19,000มันคือวดเดี๋ยวฮะนี่ไปก่อน
1736
ไป สวัสดีครับ ผู้หรือแม่ อยากได้เท่าไหร่ครับ
40,000
40,000โอ้ นั่นหนาตัดเลย40,000 บาท สูง130บวก ควายผู้ควายผู้ ไผ่บักน้ำปากเบอร์ว่าปลุง
โลป่าครับ
เป็น
ไปเนี่ย
ไปกล้วยน้าแน่นครับ ย่าง
เอาแน่นี่ ความไปไร
ว่าควายเราบ่มานี่
ครับผม ไปครับเชิญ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 เอา กล้วยหลายรถกับหลายบาทนี่รถกำลังเข้า สบายดี เฮ้อเบ้อเลยบาทนี่ เอาเจ้าบาทละ
สายเขาพ่อ
เอาเจ้าบาทละเสียน
ตัวนี้ ห้องไว้แค่42,000ครับ
42,000
ว่ายประมาณ26 เดือนเขียวคือก็ถอดครับ
ผู้เพื่อเมียนี่
ตัวผู้ครับสายเขาคนนี้ 52 หา6ครับ
สายเขาไหม
ความใหญ่นี่6 นิ้ว ขึ้นมานี่52 53 ครับ
สูงเท่าไหร่สูง
สูง
โอ้มันยังคือมือนี่คือบุญบ้ายถึงหัวห้วยมือนี่
อนาคตมันเป็นสายเตี้ยได้ครับ ยืนลูกยืน
อายุมันเท่าไหร่ละอ่านนี่
ประมาณ26 เดือนได้ครับแขวพึ่งถอด
45,000ต่อรองได้
43,000ส่งฟรี200 กิโลครับ
ส่งฟรี200 โล
เป็นกล้วยอนาคตเขาไง117 18ครับ
ครับผม ฝากเบอร์
093ครับ
สุดว่า
018 6199ครับผมสอนมุกดาหารครับผมสวัสดีครับ
มัน
ถ้าเพิ่นอ้วนเพิ่นมาเพิ่นจอยแห้ง
ครับ ขาดน้ำเลี้ยง
พิสูจน์เพิ่งดู
ควายผู้
เรื่องความสูงเดี๋ยว
เอาเท่าไรอานี่
ได้ครับพ่อ
เอาเท่าไรนี่
อยากซื้อขึ้นมาครับ
45,000
ครับผมปั้นน้ำนุ่มไม่ได้ครับ สูง140 บวกครับ
รถ ที่ไปเขามานี่บ่โอ้ โอ้รถก็หลายมือนี่45,000
ว่ายังไงเลย
ผสมได้ไปนี่ ได้7 เดือนหรอผสมได้ไป
เขาอาจจะฟ้องเขาว่า20 เดือนนี่แหละครับ20 กว่าเดือน
ขัด2 ปีกับมีสิทธิ์เนาะ
โอ้เลี้ยงพ่อเนี่ยก็ต้องห่วงครับข้าหมู
45,000ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
เอามาจากตัวมัน ตัวนั้นก็แม่นบ่ เอาเขามาอ่ะ ตัวนั้นเอาเท่าไรอ่ะนี่
ถามรายละเอียดได้ครับ
โอ้เอา ฝากเบอร์โทรก่อนเจ้า
093ครับผม
ได้
538 0638
จากไสอาจากไส
จากร้อยเอ็ดที่สมเด็จ
เอามันมาได้หล่ะเด้อ สวัสดีอาสวัสดีครับเท่าไหร่นี่
ตัวนี้เปิดไป55,000ครับ
โอ้สูงร้อยเท่าไหร่อ่ะ
สูง148ครับ
55,000โอ้สูงดีครับตัวนี้55,000 บาท ผสมพันธุ์ได้ไหม แข้งขาก็ดี ตอนรองไหนเนาะอาเนาะ
เราลองได้ครับ
เอาฝากเบอร์
065 582 2892 ครับ
อ่ะมันหมานเด้ออาเด้อมันหมานเด้อ
ครับ
โอ้เขาก็ยาก
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียน7435มหาสารคาม เจ้าของรถทะเบียน7435มหาสารคาม แล้วก็43 42 31 มหาสารคาม
สบายดีสบายดี
โอ้สวัสดีพ่อสวัสดีครับ
42 31
สวัสดีลูก
มหาสารคาม
ผสมไปนี่
7435
จักเดือนแล้ว
ร้อยเอ็ด ครับได้ยินประกาศแล้วค่ะ
ตรวจท้องไป
เอาเครื่องรถจะเข้านะครับ
อยากได้เท่าไหร่
เครื่องรถจะเข้าเลยนะ
45,000
สำหรับพี่น้องผู้ที่มาซื้องัวซื้อควายกันนะครับเนาะ ครับซื้อเอากันหลายๆเลยครับเนาะ
อ่าง
มันรู้สึกว่าควายกันหลายนะครับเนาะครับงัวกันหลายครับ
ไง
เอาซื้อเอาหลายๆเลยครับแบบพี่น้องผู้ได้ขายกันทุกคนครับ
45,000 บาท
เอาครับฝากบอกพี่น้องครับบอกต่อๆกันไป
ต่อรองหน่อยเนาะหลานเนาะ
พี่น้องอยาก
เอาฝากเบอร์โทรนะ
เขามาตลาด
080
080
192
192
7762
7762จากไสล่ะ
จากร้อยเอ็ดครับ
อ้าวมันหมาด่าเด้อ มันหมาเด้อพอ
หนึ่งนะครับเนาะเอาตัวถูกตัวแพง เอาเลือกตั้งเอาครับ
สบายดีอ่ะ
พี่น้องเขามาซื้อกันครับ
เอาเท่าไหร่ดิ เอาเท่าไหร่ดิ
30,000ครับไปเลี้ยง
แค่นั้นวะนี่
ครับต่อไปมันจะได้เลี้ยงอยู่นะครับ
30,000
ที่2 ปีแล้วปี
อายุที่2 ปีแล้ว สูงร้อย ฮอด
เอาขั้นได้เรียบร้อยแล้วเคลื่อนกันออกมาครับเคลื่อนกันออกมาสักก่อนครับ
93เซน
93 เส้นครับกล้วยแขก 30,000
เอาลงงัวลงควายเรียบร้อยแล้วก็เคลื่อนกันออกมา พี่น้องครับที่มาซื้องัวซื้อควายกันนะครับ
เอาต่อรองหน่อยเนาะ
งัวซื้อควายหารถไม่ได้ครับ
เอา ฝากเบอร์
เอามาติดต่อกองด้วยกันได้
ฝากเบอร์
061 ครับ
061
161 ครับ
161
7466 ครับผม
7466
ครับผม
ห้อยหยัง
โทนครับ
จาก
สมเด็จครับ
เอามันหมาเด้ออาเด้อ โอ้นี่ครับแกะหน่อยเฮ้า โอ้กล้วยหนาแน่นครับมัน คนกะหลาย ย่างยาก เท่าไหรลูกสาว 42,000ผู้คือแม่เด้อนี่
แม่จ้ะ
ท้องว่างคือผสมแล้ว
ท้องว่างแล้ว
โอ้รับตัวงามเลยครับ 42,000 บาท
เอาสำหรับเจ้าของรถทะเบียน34 25ชลบุรีครับ3425ชลบุรี
สูง130บวก
แล้วก็เจ้าของรถสามตาครับ
ต่อรองได้บ่ล่ะ
ขยับรถจะเข้าเลยเด้อ
42,000ต่อรองได้ รับส่งเพิ่นเท่าไหร่
เจ้าของรถทะเบียนเจ้าของ
สวัสดีพ่อ
เจ้าของรถทะเบียน3425ชลบุรี ครับ
เอางามอยู่42,000ต่อรองได้อันนั้นก็แม่นบ่พ่อนี่
แม่จ้ะ
แม่ลูกบ่ ฮะ
แม่ลูกตัวนี้แม่ลูก
นั่นลูกมัน จักบาทพอ
55,000ครับ
55,000แม่ท้องว่างคือผสมแล้ว
ผสมแล้ว
จักเดือนแล้ว
ได้เดือนกว่านี่นะครับ
ว่าท่านตรวจท้องเนาะ
ลูกเบิ่มเอาลูกว่ากันตั้ง
50,000เท่าไหร่ก็ว่า
55,000เปิด
55,000เปิดไว้ต่อรองได้คือเก่า
ได้
ครับผม เอาเบอร์โทรลูกสาวอันเบอร์โทรพอ ลูกสาวเบอร์โทร
098
098
647
647
0633
0633จากไสลูก
จากร้อยเอ็ดจ้ะ
เอามันมานะลูกเด้อ โอ้มูลล่า เอาเท่าไรอานี่ แม่ลูกขึ้นเดียว ไถลูกมันน่ะ นี่ที่65,000
เอาสำหรับเจ้าของรถครับ
มูลล่า
ทะเบียน72
มูลล่าครับ
93เพชรบุรี
65,000แม่ผสมอีกไปอ่ะ
23
จักเดือนแล้ว
93เพชรบุรี
สูงร้อย เท่าไร40ไหร่
ครับไปขยับรถจะเข้าเลยครับ
65,000
723 93เพชรบุรี
ต่อรองได้ มาจากไสอ่ะ
ครับไปขึ้นรถจะเข้า
เอาฝากเบอร์โทรให้พี่น้องนะ
095
095
605
605
8280
8280หามันหมานด่าเด้อ ช่องครูมวลชนนี่แหละครับอยู่ข้างหลังผมนี่แหละ <laughs> ครูมวลชนสเตชั่น
ทางนั้นนะของในการนะครับคันใด
โอ้น้อยๆรุ่นน้อยๆจะไหนเนาะบาทนี่
เรียบร้อยแล้วครับเอาเครื่องกันออกมาครับเครื่องกันออกมานะ กลับเรียนขึ้นตั้งแต่ที่เหนือเลยครับ
อาเขาเจ้าหมดตื้อตัวน้อยๆสี่ตัวเนี่ย เฮ้ยแม่นนั่นน่ะ เอาเท่าไหร่นั่นนี่
ตัวนี้16,000ตัวนั้น11,000ตัวแม่
เออ
ตัวนั้น9,000
เศร้าขายงัวจุดมื้อเนี่ยเฮ้ยหมู่หนึงขายอยู่พุ่นอยู่เออเดี๋ยวสิไปหาหมู่นั่นอยู่
รถทะเบียน34
ครับเดี๋ยวฝากเบอร์โทรน้ำเสียก่อน ต่อรองได้ทุกตัว
ต่อรอง
ฝากเบอร์
092
092
651
651
8300
8300ห้อยหยังก่อน
ห้อยสำลิดครับ
ห้อยสำเร็จอาจสามารถมันหมานครับ ตัวไหนก็อา ลูกไผนี่ แม่ลูกบ่
ลูกเบิ่ม
แม่ลูกบ่
บ่ครับคุณแม่ลูกที่คุณ
โอ้ เอาจักบาทกัน
นี่23,000
23,000ว่ะหน้าตากะโก้
ไปเบิ่งหางยังเงาค่ะ
แม่ลูกเอาเท่าไรแม่ลูกอ่ะ
37พร้อมส่งจ้ะ
เออ
ไม่เขีย
โอ้
แค่เด้อบ่ให้จับ
ครับผม
ลูกสร้างกุดรผู้ใดค่ะ
โอ้ อุบาทเถอะเนาะ
อาจารย์ลูกสร้างอุดรเนี่ย
อืม
แม่เนี่ยลูกมันตลอดครับ
อืม
ว่าเดี๋ยวเราก็เอาเนี่ยหัวละพันเอา700ว่าเอากล้วยหน่อย
อืม
ให้เรา20,000เราเดียว20,000 700
เอาขายไป เอาน้ำพอเล็กก่อนนี่แม่ลูกเปิดเท่าไหร่
อาจารย์แม่ลูกเปิด58,000ครับ
58,000ลูกกับลูกแม่
แม่ครับเจ้าพายุไว้ครับวันที่23พ่อย่อมากครับผ่านปีหันครับ
สูง104เท่าไหร่
140บวกครับ41เอา140พ่ออาจารย์
ครับผม โอ้
ลูกกับแม่
เงาอยู่ ลูกกับลูกแม่
ครับ
เงาเงา ต่อรองได้นะลูกเล็กเนาะ
ต่อรองเลยครับ
เอาไผมักน้ำลูกเล็กฝากเบอร์
083
ว่า
805 6256ครับ
พ่อเล็กโพธิ์ทอง
ครับ
มันหมานครับ
ขอบคุณครับอาจารย์
สวัสดีลูกชาย
ครับผม
หูขึ้นเมียนี่
หูครับ
ทั้งสองตัวเนี่ย
ครับผม
ตัวละจักบาท
ตัวหนึ่ง20,000
ไผถ้าได้25,000ตัวนี้บ่ตัวนั้นเด้
33,000ครับ
33,000ตัวผู้ เอากำลังโทรศัพท์อยู่ฝากเบอร์อ่ะ
ครับผม 085
ว่า
741 5663
จากไสครับ
กาฬสินธุ์ครับ
อ้าวมันหมานะลูกเด้อ
ครับผม
อ้าวคลิปนี้ฝากตอนพี่น้องซ้ำนี้นะครับนี่ภารกิจอยู่ มาแต่เสาร์สิไปวันเด็ก โชคหมานในปีใหม่ครับอย่าเกียบอย่าจนมั่งมีสีสุขกันทุกทั่วหน้าสบายดี